นิทานอีสป เรื่องกากับนกยูง มีกาตัวหนึ่งไม่ชอบใจขนสีดำของตัวเอง มันจึงคิดแปลงโฉมด้วยการเก็บขนหางที่นกยูงสลัดทิ้ง มาเสียบแซมกับขนของตัวมันเอง มันบินอวดพวกกาด้วยกันและเยาะเย้ยว่า ดูขนของข้าสิ ทั้งแวววาวและสีสันสวยงามกว่าขนดำปี๋ของพวกเจ้าซะอีก ข้าจะไปอยู่กับฝูงนกยูงดีกว่า จากนั้นกาก็ผละจากฝูงของตน เข้าไปอาศัยอยู่กับฝูงนกยูง พวกนกยูงเห็นกาไม่เจียมตัว ก็รุมจิกตีจนขนหลุดร่วง พร้อมกับขับไล่ตะเพิด หน่อยแน่ คิดอยากจะเป็นนกยูงอย่างพวกเรา ช่างไม่เจียมตัวจริงๆ ไปให้พ้นนะ กาต้องบินซมซานกลับไปหาพวกพ้อง แต่ฝูงกาก็ไม่ยอมให้อยู่ด้วย เจ้ากาหลงตัวเองจึงต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวตั้งแต่นั้นมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนมี ดังสุภาษิตไทยที่ว่า ความสันโดษด้วยปัจจัยตามมีตามได้ นำสุขมาให้ นิทานอีสป เรื่องหมาป่าท้องแก่กับหมู มีหมาป่าตัวหนึ่งตั้งท้องแก่ มันเห็นหมูอยู่เล้าตัวเดียว มันจึงพูดว่า ข้าจะขออาศัยสักคืนหนึ่งได้ไหม หมูก็ให้หมาป่าอยู่ รุ่งขึ้นมันก็บอกให้หมาป่าออกไปจากเล้าของมัน เมื่อคืนข้าคลอดลูกมาแล้ว5 ตัว ข้าคงจะเดินไม่ไหว และเจ้าก็คงจะเห็นว่าลูกข้ายังเล็กๆอยู่ทั้งหมด เจ้ารอหน่อยได้ไหม หมาป่าขอร้อง เมื่อช่วงฤดูหนาวมาถึง หมูก็เข้าไปทวงเล้าคืน แต่หมาป่าขู่และตะคอกใส่หมูว่า ถ้าเจ้ากล้าก็ลองดูสิ พวกข้ามีกันหลายตัว ส่วนเจ้าตัวเดียว ข้าจะฉีกเนื้อเจ้าออกเป็นชิ้นๆ ให้ลูกๆข้ากินเสีย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนอกตัญญูไม่รู้บุญคุณคนจะไม่ได้ดี ดังพุทธภาษิตที่ว่า ถึงให้แผ่นดินทั้งหมด ก็ยังทำให้คนอกตัญญูให้จงรักภักดีไม่ได้ นิทานอีสป เรื่อง กวางกับหมาไล่เนื้อ กาลครั้งหนึ่ง มีนายพรานออกล่าสัตว์ในป่าใหญ่ พบกวางตัวหนึ่ง จึงหยิบหน้าไม้ยิงกวาง นายพรานยิงถูกกวาง แต่โดนที่ไม่สำคัญ กวางจึงหนีต่อไปได้ มันวิ่งไปที่แม่น้ำสายหนึ่ง กวางเหลียวหลังมองเห็นนายพรานกับหมาไล่เนื้อวิ่งตามมาติดๆ มันไม่มีทางหนี จึงตัดสินใจโดดลงแม่น้ำ แม้ในแม่น้ำจะกว้างใหญ่ น้ำไหลเชี่ยว กวางก็ได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ ฝ่ายหมาไล่เนื้อกระโดดตามกวางลงไป นายพรานร้องห้าม ให้กลับมาแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ หมาไล่เนื้อว่ายตามกวางไปได้ไม่นาน พอเห็นกวางเริ่มจมน้ำ มันจึงหันหลังกลับ แต่เนื่องจากน้ำไหลเชี่ยวมาก จึงทำให้มันหมดกำลังที่จะว่ายกลับ ทำให้มันจมน้ำตายไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ทำการหุนหันพลันแล่น ย่อมได้รับความเดือดร้อนในภายหลัง นิทานอีสป เรื่องหมูป่ากับหน้าไม้ มีหมูป่าตัวหนึ่งมีนิสัยเกเร เที่ยวอันธพาลไปทั่ว ชอบทำร้ายและรังแกสัตว์ต่างๆ วันหนึ่งขณะที่มันไปเดินเล่น แถวต้นไม้ใหญ่ที่นายพรานกำลังทำการดักสัตว์อยู่ มันเห็นหน้าไม้ของนายพรานวางไว้ ด้วยความที่มันไม่รู้จักว่าหน้าไม้คืออะไร จึงคิดจะหยิบขึ้นมาเล่น นายพรานเห็นจึงพูดว่า เจ้าอย่าหยิบมันขึ้นมาเล่นนะ มันอันตราย เจ้าอาจตายได้ สิ่งนี้นะหรือที่ท่านว่ามันอันตราย ข้าไม่เชื่อท่านหรอก ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวเลย หมูป่าจอมเกเรไม่เชื่อฟัง หยิบหน้าไม้ขึ้นมาเล่น ด้วยความคะนองมันจึงเกี่ยวหน้าไม้ ทำให้ลูกดอกพุ่งเข้าปักตรงหัวใจ ตายทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อผู้ใหญ่ตักเตือนด้วยความหวังดี ผู้น้อยควรเปิดใจรับฟัง นิทานอีสป เรื่องวัวชนกับกบ มีวัวสองตัวสู้กันอย่างดุเดือดในทุ่งนา โดยที่สุดทางข้างหนึ่งเป็นหนองน้ำ มีกบชราตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในหนองน้ำแห่งนั้น มันตัวสั่นขวัญหนี ขณะเฝ้ามองการต่อสู้กันดุเดือดเลือดพล่าน ท่านกลัวอะไรหรือ กบหนุ่มตัวหนึ่งถามขึ้น เจ้าไม่เห็นหรือ ว่าวัวตัวที่พ่ายแพ้จะถูกดันจากหญ้างามๆ ทางฝั่งโน้นมายังกกกอของหนองน้ำฝั่งนี้ แล้วพวกเราก็จะถูกบี้แบนจมโคลน เหตุการณ์เป็นดั่งที่เจ้ากบบอก วัวตัวที่พ่ายแพ้ถูกดันลงไปหนองน้ำ และกีบเท้าอันมหึมาของมัน ก็บี้พวกกบจนถึงแก่ความตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อผู้ยิ่งใหญ่ล้มลง ผู้ที่อ่อนแอก็ต้องเจ็บปวดตามไปด้วย นิทานอีสป เรื่องลิงกับโลมา กาลครั้งหนึ่ง มีเรือกรีกลำหนึ่ง ซึ่งมุ่งหน้าไปยังกรุงเอเธนส์ เกิดอับปางลงนอกชายฝั่งใกล้ๆพิเลอุส ท่าเรือแห่งเอเธนส์ หากไม่ใช่เพราะพวกโลมา ซึ่งในเวลานั้นเป็นมิตรกับมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชาวเอเธนส์ ทุกคนคงจะต้องดับสูญอย่างแน่นอน บรรดาโลมาพาเหยื่อเรืออับปางขึ้นบนหลังของมัน และว่ายมาส่งที่ชายฝั่ง ในเวลานั้นหมู่ชาวกรีกมีธรรมเนียมปฏิบัติอยู่ว่า พวกเราจะพาลิง หรือหมาของตัวเองติดตามไปด้วยทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะเดินทางไปไหน ดังนั้นเมื่อโลมาตัวหนึ่งเห็นลิงกำลังตะเกียกตะกายอยู่ในน้ำ มันก็คิดว่านั่นคือมนุษย์ มันจึงให้เจ้าลิงขึ้นขี่หลัง และว่ายพาลิงตรงเข้าไปหาฝั่ง ลิงนั่งบนหลังโลมาด้วยอาการเคร่งขรึมและพึ่งพาย ท่านเป็นพลเมืองเอเธนอันโด่งดังใช่หรือไม่ โลมาถามขึ้นด้วยน้ำเสียงสุภาพ ใช่แล้ว เจ้าลิงตอบด้วยความภาคภูมิใจ ตระกูลข้าเป็นตระกูลที่สูงศักดิ์ที่สุดตระกูลหนึ่งในเมืองเชียวละ จริงสิ โลมากล่าว เช่นนั้นท่านก็ต้องมาเยือนพิเรอุตบ่อยๆเป็นแน่ ใช่ ใช่แล้ว เจ้าลิงตอบ เป็นเช่นนั้นจริงๆ ข้าอยู่กับเขาเสมอละ พิเรอุตเป็นเพื่อนซี้ที่สุดของข้า คำตอบทำให้โลมาแปลกใจจนเหลียวหลัง ถึงได้เห็นว่าตนเองแบกอะไรมา โดยไม่ชักช้ารีรอ มันดำลงไปในน้ำ และปล่อยให้เจ้าลิงโง่ดูแลตัวเอง ส่วนมันก็ว่ายจากไปช่วยเหลือมนุษย์รายอื่นต่อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความผิดพลาดหนึ่งมักจะนำไปสู่ความผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งเสมอ